เสียงปรบมือต้อนรับพี่หม่ำ จ๊กม๊กพี่กิ๊ฟโคกค
ครับฮัลโหล
ซุปเปอร์สตาร์
ูณ
สวัสดี
โจ๊กไทยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เก็บไม้ดิไม้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดังป่ะ อันนี้ก็ดังไง ฮัลโหล
ครับเออ
เหรอ
ไอเนี่ย พวกมึงอะปากไม่ค่อยดี
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมพี่
คำว่าลองเนี่ยอย่าไปเรียก
ครับ
อ้าวทำไมเรียกไม่ได้ไม่ได้
ไม่อย่าไปเรียกรอง
เราเรียกไงพี่
เรียกผู้ว่าเลย
ก็
เรียกอย่าไปเรียกรองเขาเรียกรองก็รองอยู่งั้นแหละ
ครับ โอ
ท่านผู้
้
อ๋อ
ว่าวิทยาใช่ไหม
ผู้ว่าวิทยา
อ่า
ท่านอยู่ไหน
นั่นท่านนั่งอยู่นะเสื้อขาว
นั่งเสื้อขาวยกมือ
นะ
อายุยังน้อยอยู่ด้วย
ครับ
เออ
แล้วกูไม่เรียกรองผู้ว่ากูไม่เรียกผู้ว่าด้วย
เราเรียกอะไร
เรียกอะไร
กูเรียกปลัด
ปลัดอะไรครับ
มหาดไทยที่ไอเวน
โอ้โห
ยิ่งใหญ่เหลือเกิน
เออ
อยากจะให้ตำแหน่งใครก็ให้
ให้ไปเรื่อยๆแหละ ให้ไปเรื่อยๆใช่ใช่
ให้หลายคนแล้วที่โดนย้าย ให้ปุ๊บโดนย้ายปั๊บ
เออ
พี่แล้วตอนเนี้ย
เลยต้องรีบขึ้นก่อนดีกว่า
ทำไมอ่ะ
กำนันพื้นที่เนี่ยกำนันสองน่ะเมาขี้แตกแล้ว น้ำลายเต็มหน้ากูหมดแล้ว ไม่รู้พูดหาอะไรเรื่องไหน
เขาเขาชอบ ก็อยากคุยด้วย
แล้ว แล้วนั่งคู่กับนั่งคู่กับกำนันปรินด้วย
ครับ
สองข้างกูหูกูเปียกหมดแล้ว
<laughs> เขาชอบเขาอยากคุยด้วย
เออ
เออแล้วถามกูด้วยกูอยากถามกูด้วยกูอยากคุยด้วยหรือเปล่า
ไม่คือ ไม่ใช่ดนตรีมาดังเขาก็เลยพูดดัง
พูดดัง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บได้ยังไม่เลิกจะรีบเก็บไป
อาเชิญ
เฮ้ยคนละวง
ไหนวะ
ยังไม่เก็บพี่ยังไม่เก็บ
ฮะ
คนละวง
ยังไม่เก็บ
อ๋อ
คนละวง
วงนี้ของน้องบอลเขา
มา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 แล้วที่สิบห้าหมู่สิบ
ไปเรียกเรียกกำนันมา
มามาสิบห้าหมู่บ้านมามาไม่ใช่สิบห้าหมู่บ้าน
ไปเรียกกำนันอะไร
ไอ้เชี่ย
กำนันสอง
นี่
ออกกำนันสอง
กำนันสอง
เออ
กำนันกำนันปรินสกิดทั้งคืน
ครับ
เขาเขาถ่ายรูป
เอาถ่ายรูป
มันไม่ไม่ทั่วถึงทำไงต้องให้ทั่วถึง
อ๋อได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับมาทีเดียวเลยครับมาถ่ายทีเดียวเลย
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
ถ่ายทีเดียวเลย
อ่า
มา
อ่า
อ่ะ
เออ
มา
อ่า
หันซ้ายถ่ายซ้ายนะหันขวาถ่ายขวาพร้อมนะ
เอออ่า อ่า
ตั้งกล้องไว้จะได้ทีเดียวเลยหัน
ตั้งไว้ อืม
นับ
ซ้ายถ่ายซ้ายหันขวาถ่ายขวาไป
นับ
เออ
ไปจากซ้ายก่อนเลย
อ่า
หนึ่งสองสามเอาหาร
เอาขวาไป
โอ
ข้วาไป
โอ้โห
ไอ้เชี่ยยืนเหมือนหุ่นยนต์
เหมือนถ่าย
นี่พี่คนหรือ
เฮ้ยนี่
เอ ไอ เนี่ย
มาแล้วนี่นี่
มาละมาละ
มาแล้ว
มานี่กันเลยสอง
นี่เหรอ
เมื่อกี้นี่ขอบคุณน้ำปลาร้าด้วยนะ
อ้าว
เมื่อกี้ปลาร้าสับเอามาให้
เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้
เมื่อกี้พี่ยังบอกน่ารำคาญอยู่เลย
ไม่มีไม่ได้พูดพูดเล่น
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงยังว่าเขา
พูดเล่นนิสัย
น้ำลายเต็มหูอ่ะ
นิสัยดีมากคนคนนี้พูดก็น้อยถามคำตอบคำ
อ๋ อ
เออ
ถามคำตอบคำไปไปนั่งได้แล้วเกะกะไป
โอ้เดี๋ยว ตกลงรักหรือเกลียดเนี่ย
รักมากเลย
อ๋อรัก
แล้วนี่ก็พวกเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
นี่ก็พวกสจเอกพวกอะไรอยู่ด้วยกันนี่แหละ
แล้วก็วันนี้เรามางานใคร
คุณสันทัศน์นะครับคุณสันทัศน์
บวชใคร
อ่า
บวชลูกชายเขา
อ๋อ
คุณสันทัศน์
นาคโฟก
ฮะ
นาคโฟก
นาคโฟก
หน้าโฟก
อ่า
ครับมาม่าฉันได้นะปงอาบัติตอนเช้าได้นะ
เฮ้ยฉันได้เหรอ
ฉันได้ปงอาบัติตอนเช้าไง
อ๋อปองบัติ
แล้วตอนนี้ผมใจคอไม่ดีมาก
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ฝนมันยังเปาะแปะเปาะแปะใช่ไหม
อ่า
ผมก็ไปจุดธูปเก้าดอก
เป็นไง
บนเจ้าที่
เออ
บอกว่าให้ฝนหยุด บนให้พี่แก้พาวิ่งรอบงานเนี่ยสามรอบ
พอแล้วกูแก้ครั้งเดียวพอแล้ว อ่ะเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละนั่งนั่งข้างล่างก็ไข้เลือดออกแดก
ทำไม อ่าข้างบน
ข้างบนก็ไข้หวัดแดกอีก
เออ
เอาเอาเอา
ข้างล่างยุง ข้างบนฝน
เอาลูกโป่งเอาลูกโป่งลงลูกเอาลูกโป่งลง ทีนี้เขาเรียกอะไรบ้านอะไรวัด
น้องแหน
น้องแหน
หนองแหน
น้องแหน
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 เมื่อกี้กูเข้าวัดบักหวานหนองแหน
น้องแหน หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะที่นี่
เหรอเฮ้ยเขาว่าองค์หลายแสนนะ
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อดังมาก
หลวงพ่อพิมพ์ครับ
องค์หลายแสนนะเออ
ครับ
เออ
เจ้าที่ตำรวจครับ
ทำไมครับ
ทำไมเหรอ
มีคนดูดมาข้างหลังครับ
เฮ้ยพวกเราเอง
ฮะ
เดี๋ยว
พวกเรา
โอ้ไม่ต้องครับไม่ต้องไปครับไม่ต้องไป
เออ
เดี๋ยวพี่แล้วตำรวจหน้าเหมือนพี่มากเลยนะ
คนคนที่ดูดคนขับรถมึงไอ้เชี่ย
พวกเรา
วันนี้โอเคนะ
ครับ
เมื่อกี้มาขอถ่ายรูปยืนอยู่เงี้ย
ไอ้เชี่ย
มัมมัมขอถ่ายรูปหน่อยมัม
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ตำรวจ
เอาเอารปภ
รปภ
อ๋อเหรอ
ไอ้เชี่ยเขามาดูเขามาดูแลรถ
คนละคนกัน อ่าอ่าวันนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้เกียรติกับพี่สันทัศน์
อ่า
อ่า
วันนี้เจ้าภาพถือว่าใจดีมาก
เจ้าภาพ ใจดีมาก
หาของดีมาให้ท่านดูกัน
จ้างมาไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะตายนะ
อ่า
ต่อจากผมยังมีมนแคนอีกนะ
เฮ้ย
ยังมีไผ่พงศธรอีกนะครับ
เออ
เฮ้ย
แต่เขาไม่ได้มาที่นี่เขาเขาเล่นที่แปดริ้ว
อ่า แล้วจะพูดถึงที่อะไรชิบหาย
เอาเออ ไอ้คุณ
เขาไม่ได้มาที่นี่
ไม่ต้องประกาศเอาเอาเอาแค่คนที่มา
เอาที่มาแน่ๆมาถึงแล้ว
ตอนนี้คุณบอลมาแล้ว
ครับ
จะไม่ยืดยาดแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวฟังเพลงผมแล้วกันนะ
เอาสักเพลงอ่า
อ่ะอ่ะ
เพลงประกอบภาพยนตร์แหยมกลับมาทำไม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่ะมาพร้อม
อ่าดนตรีมา
อ่ะดนตรีไว้
กลับมาทำไมครับ
อืม
เชิญฟังครับ
กลับมาทำไมคนละเพลงละไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเย็น
ไปเคลียร์ใหม่เลยมาทำไมให้อายบ้านนะ
เนี่ย โอเค
เออ
เฮ้ยเพลงเขาดังจะตายไปเชี่ยมาทำไมไอ้บ้านาเออแหยมยโสธรน่ะไอ้ฝ่ายเอ้ย
เออ เออ
มาทำไมไอ้บ้านาเอามาเลย
เอามา
เดี๋ยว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 
ทำไม
มึงเคยเคยฟังนะ มาทำไมฮะแต่เดี๋ยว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 ตัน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 โอเคนะ
เออเออ อ่า
มามาเข้าใจกันแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
เข้าใจกันแล้ว
ไม่นัดกันมาข้างล่างวะ
เนี่ยแหละเพลงมึงถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ เฮ้ เฮ้
มาทำไมบ้านนาแล้วหนูน้องไม่ต้องกลับคืนมา หวังจะไปไม่ลาพ่อมึงตายพ่อมึงตาย
อ้าว นี่ไงถูกแล้ว
พ่อมึงจะตายแล้วมึงจะไปเยี่ยมพ่อมึงเหรอ
อ้าวเฮ้ยก็ถูกแล้วไงเพลงมึง
เออ
มันเร็วไป
อ๋อเร็วไปเออเดี๋ยวกูบอกให้
เออ ช้า
เออ
ไอ้เชี่ย
ช้า
แล้วมือกลองผู้หญิงด้วย
พอดีพอดี
อ่า
มีเดียมร้อยยี่สิบห้า
เออ
เออ
ช้าๆน้องมันเร็วไป
ไอ้
แม่งต้องนัดกันอยู่เรื่อยเลยว่าพ่อพ่ออะไรวะ
เออ มาตั้งนานไอ้เหี้ยไม่ขึ้นมานัดนั่งเล่นไฮโลกันอยู่ได้ข้างหลังไอ้สัตว์
จะเลิกก็ไม่เลิกไม่ได้ก็กำนัน
เออ
พอแล้วไม่เป็นไรแล้วไม่ร้องแล้ว
มันไปมันเอาใจยากเกินมึงนี่มึงเมาเปล่าวะเฮ้ย
เออ
ไม่ได้เมายังไม่ได้กินอะไรเลยมีแต่กำนันสองอะเมาเลยอะ อ้าวหรือว่ากูเมาจากเขาว่าเขาพูดกับกูเนี่ย
ตกลงไม่ได้เมาใช่ไหม
ไม่ได้เมา
ถึงเจาะถึงถึงเจาะถึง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 เจาะ
เอาพอดีพอดี
พอดี
อ่า
เอางี้นะนักตีเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเอาจริงแล้วเดี๋ยว
ไอ้นะ เอาจริงนะ เอาเอาแดนเซอร์นะ
แดนเซอร์เอา
เอาแดนเซอร์ด้วย
เอาแดนเซอร์
เอาเปล่า
เอาที่เอาแดนเซอร์เปล่า
ก็เนี่ยกูเอาอยู่แล้วมึงไปถามมันมันจะเอากูไหม แดนเซอร์กูเอามาอยู่แล้ว
เอาแดนเซอร์ขึ้นมาเต้นด้วย
เอาแดนเซอร์มา
เออ
เออ
มาแดนเซอร์มา
อะแดนเซอร์มามามา
อ่ะ
เดี๋ยวแดนเซอร์มาเออ
เออเออ
มามาเดินมาเลย
มามามา
มาเลยมาเลย
แดนเซอร์ชุดนี้สวยกว่าตายอีก
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยว
หุ่นนี่
ไอ้เหี้ย
กัน
หุ่น
ไอ้ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หุ่น หุ่นหุ่นไม่ต้องพูดถึงหรอก
ทำไม
เป็นไงวะ
แดนเซอร์ชุดนี้ว้าย
อะไร
ไอ้ชิบหายตกใจหมด
ทำไม
ตกใจ
กู กูรู้ใครสั่งหมูย่างมา
ไอ้เหี้ยมึงดูมึงคิดว่าเป็นหมูหันเหรอ
เขาเรียกว่าคนอวบ
อ่า
นี่คนอวบมามานี่ไหมข้างหน้านี่มาข้างหน้า
นี่นี่นี่
เอามายืนนี่ไหม
นี่เรียงแถวดีๆที่
อ่า
นี่
เออ
มึงเห็นไหมเนี่ยสักหน้าขาด้วย
โอ้โห กินแล้วขี้มั่งนะน้องเอ้ย ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย กระแตเหรอ
กระแต
ชื่อคล้องกับผมเลย
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
น้องชื่อกระแต
กระโปงครับ
เฮีย คนเฮียชื่อกระโปง
เอามาพร้อมนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นได้คนเท่าไหร่เนี่ย เต้นได้คนเท่าไหร่
มานี่นี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เต้นได้คนเท่าไหร่
ใครเป็นหัวหน้าทีมมานี่ดิ
คนละสี่ร้อยเหรอ
มาเต้น
สี่ร้อย
อ่าเดี๋ยวให้ห้าร้อยเลยคนละห้าร้อย
คนละห้าร้อย
กี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดคน
แปดห้าแปดห้าหกสิบสี่
หกสิบสี่พ่อมึงสี่สิบ
เดี๋ยว ให้คนละเท่าไหร่
ห้าร้อย
คนละห้าร้อย มีชุดอย่างนี้ให้กูสักชุดไหม ไอ้เหี้ยได้ต้องห้าร้อยเต้นเพลงเดียวแม่งโคตรคุ้มเลย
งั้นเอาไป ห้าร้อย สี่พันนะ เออเมื่อกี้ใครเอาตังค์มาให้นะเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
อ่า สารวัตร
สารวัตรไหน
ผู้ว่าผู้ว่า
สารวัตรกำนัน
อ้าวเมื่อกี้ใครให้อ่ะ
ใช่ไหม จำชื่อไม่ได้ให้สามร้อยจำชื่อไม่ค่อยถนัด
ไอ้ไอ้หยองไอ้หยองนั่นมันที่เป็นทางนะไอ้เหี้ย สี่พันนะ สี่พันเอาใครวะเจ้าภาพไหม
ก็แล้วแต่พี่พี่รู้จักใครอ่ะนี่คนเมื่อกี้กำนันซองอ่ะลักษณะคงจะมีตังค์
กูดูกูดูเสื้อผ้ากางเกงแล้วกูว่าไม่น่ามีตังค์อ่ะ อ่ะถ้ามีตังค์เอามาสองพันพอกับกำนันปรินนะคนละสองพันนะ
อ่าอ่า
มาให้ให้เด็กเนี่ยให้เด็กเนี่ย กำนันปรินกับกับกำนันสอง พูดเรื่องเงินเงียบกิ๊บไม่โผล่ออกมาเลย
ฮะ
มายัง
อ๋อกำนันปิงกลับบ้านแล้ว
ไหนอ่ะ พอพูดเรื่องเงินกลับบ้านเลย
เขาบอก
เอาไม่มีใครจ่าย
ไม่
อ่ะ
เดี๋ยว
ไม่มีใครจ่ายทำไงเสือกประกาศเอง
มึงเอาตังค์ เอาตังค์เขามาให้แดนเซอร์
ใช่
เอานี่หน้าใหญ่มันไม่ไม่ให้เขาเองอะจะไปขอคนอื่นเขาว่ามึงอะ
เอาเจ้าภาพอยู่ไหน พี่สันทัศน์
พี่ตันพี่ตัน
ถ้าพี่สันทัศน์ไม่เอามาให้สี่พันผมจะจ่ายเด็กแล้วนะนับหนึ่งนับสองนับ
ใจเย็น ให้พี่ตันตัดสินใจก่อน
กูกูจะให้อะไรดูชิเขาจะลุก
ใจเย็นใจเย็นเย็น
ไอ้บะ
ฮะ
กูใจร้อนเอ้า นับสามเลยจ่ายเลย
โอเคหนึ่งสองสามไม่มา กูรออีกครึ่งชั่วโมงได้
อ้าว ไหนว่าใจร้อนจ่ายเลยไงนับสามแล้วอะ
รอ รอได้รอได้โอ้ยมาแล้วนี่นี่
เออเอามาแล้ว
ไอ้ไอ้หลอง
นี่นี่นี่ของจริงพี่สันทัศน์นี่เขาของจริง สี่พันอ้าวสี่พันเอาไปคนละ
เออ เอ้ยอย่าเพิ่งแจกเดี๋ยว แดนเซอร์มีสองชุดอีกชุดหนึ่งขึ้นมาเลยทีเดียวเลยเฮ้ย
ไม่มีไม่มีชุดเดียว อ้าว เมื่อกี้นี่แปดคนนะอ้าวโอเคคนละสองร้อยห้าสิบโอเค
อ้าวเฮ้ย
อ่ะ
นี่ไอ้เหี้ยแดกหัวคิวด้วยเหรอ
ใช่
มึงบอกให้เขาคนละห้าร้อย
เออ
กี่คนทั้งหมด
แปดห้าสี่สิบ
สี่พันพอดีอ้าวเรียงคิวเข้ามาเลย
ฮะ
เรียงคิว
เอ้ย
เรียงคิวเข้ามา
ต่อคิวมา
เรียงคิวมา
เรียงคิวมา
เรียงคิวมาเลย
แล้วต่อไป
เดี๋ยวเวลาพวกกูเรียงคิวมั่งอย่าร้องกันนะ ไป
อ้าวเอาไป
อ่ะเดี๋ยว
ไม่
อีนี่ไหวไหวได้ตอแหลมาก
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าวาดว่าไงฮะ
ใจบุญนะแต่ทุนคนอื่นไอสัตว์
อันนี้เล่นในพวกความเมา
กูไม่รู้นะเคลียร์กันเองมึงเพื่อนกัน
มันก็เขาเป็นเจ้าภาพก็ต้องจ่ายดิหยอง
มึงไปเขาหมดเท่าไหร่แล้วมึงยังจะมารีดทำหน้าใหญ่
มันก็ กันก็แค่สี่พันเอง
สี่พันไหนเดี๋ยวมึงก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
โอ้ยในนนทบุรีไปตงบ่อนไหนก็ได้
โอเค เผื่อกูด้วยนะหักไปให้กูด้วย
เออ เอามา พร้อมนะ
ดนตรีมา
มา
อ่ะ อ่ะเต้น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะนั่นตีได้ยังอ่ะ
นักดนตรีบ้านพ่อจะได้ตังค์จากใครอ่ะ
เออ
เนี่ยมันเล่นอยู่ข้างหลังเนี่ยปิดทองหลังพระ
ได้ยังนะมนตรี
แม่
กี่คน
กี่คน
นับมาเลย
สิบคน
สิบคน
สิบคนคนละห้าร้อยก็คือห้าพันนะ
ห้าพัน
อ่ะเอามาเอามาเอามาคนละสองร้อย
เฮ้ย
อะไรนะ อะไรนะ โอ้ก็บอกว่าโถคนละสองร้อยมาช่วยเขาบดแล้วยังห่อกับข้าวกลับเลยเขาบอก
นี่ นี่
เออ
เมื่อกี้ใจคนนั้นบอกเอาคนละสองร้อยเหรอ
อืม
เงินคนแก่ยังไม่ออกออกวันที่เก้า ไอ้เหี้ย
โอ้หกร้อยหกร้อย
ยังยังไม่ถึง
ครับครับครับ
เออวันที่เก้าค่อยมาเอา
อ่ะ เดี๋ยวต่อนนี้คุณบอลแล้วนะเอาจริงนะท่านเอาจริงเลยนะ
เอาจริงเอาจริงเอา
เอาจริง
เอาจริงนะ
ดนตรีมา
เอาจริง อ่ะ
มาทำไมไอ้อายบ้านนาเรานวลน้องเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแม่งที่เด็กมันนี่
เอ้ย
เฮ้ย ในวัดไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ได้ร้องแล้วอีเวนมาเด้าเด้าเด้าอยู่เนี่ย
ในวัดในวัด
มันเป็นสเต็ปเขา
อะไรนะ
สเต็ป
สเต็ปเบอร์
เออ
หมามาเอาใหม่ดีกว่า มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมียงหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารจะนี่อะไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหาคนร่ำรวยก็อาจสิมี ที่นี้บ่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง
เออ
โอเค
เออปลื้มอ่ะปลื้มอ่ะภูมิใจอันนี้ภูมิใจ
ครับ เรียบร้อยแล้วไปลงไปได้แล้ว
เออเออไอภูมิใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยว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  นี่วัดนี่วะอีห่าเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนมาก่อน
ทำไม
นี่เดี๋ยวพวกมึงทำแย่เดี๋ยวมันแย่ให้มันอย่าร้องกันนะ
เออ
กูบอก เห็นอย่างเงี้ยไส้ไหลเลยนะมันแทงอ่ะ
เนี่ยถ้ากูเป็นชักโครกกูไม่ให้อีคนนี้เข้าเข้าห้องน้ำมันเนี่ย
อ่ะทำไมอ่ะ
มันมาอีกแล้วเว้ย
บอกพวก
ใช่
บอกพวก
ใช่ถ้าถ้าเข้าห้องน้ำถ้าตัวนี้มานะ
เออ
ถ้าโคกตะโกนเลยมันมาอีกแล้ว
มันใหญ่จัดใช่ไหม
เขาเทอร์โบเขาเรียกจำมั่มแต่ขอบคุณมากจ้า
อ่าอ่า อ่าโอเค
อ่าขอบคุณมากโลกไป
เออเดี๋ยวหักภาษีด้วยนะสี่สี่พันอ่ะ
ของ
โอ้โหยังหักอีกเหรอ
ของสามดาวครับทีมงานสาม
ตอนนี้
เออ
ดาว
คุณบอลมาแล้ว
ครับ
ครับ
คุณตั๊กบริบูรณ์
ครับ
กระตักก็มา
ทีมงาน
ครับผม
คนนี้สำคัญเลย
คุณเน่งคุณเน่งเนี่ย
เน่งเมงจ่ายเนี่ย
นี่คนที่ชอบมากเลย
ต้องให้รีบขึ้นเร็วๆเลยนะ
บ๊อบ
แต่แต่จะมากันแล้วนะ
เออ เฮ้ยสายลินี
ถ้าจะมากันแล้ว
แล้วก็มาแล้วไม่ได้เลย
เนี่ย เดี๋ยวมึงลงไปเคลียร์สองกำนันด้วยนะ
อะไรนะ
กูไม่รู้เรื่องกูไม่ได้มากับมึงนะ
เฮ้ยพักพวกกันเมื่อกี้เอาปลาร้ามาให้สามกระปุก
อะไร
เออ
ปลาร้าที่นี่เขาบอกอร่อยมาก
จริงป่ะ
สามกระปุกเมื่อกี้ชิมแล้วเมื่อกี้
เป็นไงวะ
อร่อยมากที่สุดเลย
อร่อยแล้วมึงถอนหายใจทำไมอ่ะ
นี่ จะเออ
อร่อยที่สุดเลยครับ ทั้งอันนี้เขาทำขายด้วยเหรอที่นี่เขาทำขายก็ด้วยเป็นเป็น เป็นท็อปเป็นเป็นโอท็อปเลยเหรอ
อ๋อ
โอท็อปป่ะสินค้าโอท็อปใช่ไหม
ใช่ไหม เออ
ไปถามกันในบ้านเขาไม่ได้อยู่นี่เจ๊
อ๋อเขามาจากกรุงเทพ
เออ
เออมาจากกรุงเทพตามมาดูบอล
โอ้โหขนาดนั้นเชียวเหรอ
เออ
อยู่ไหนเชียงรายพี่
อ๋อ
วายตายแล้ว
เชียงรายนี่บ้านใครวะ
บ้านคนคนรู้จัก
มึงมึงเคยไป
คนรู้จักกัน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาเงินสัก
อ๋อ
สี่หมื่นกลับบ้านวันนี้ครับ
ไป
แป๊บเดียวไม่เกินชั่วโมงหรอกป่ะหมวดไปตั้งด่านกันเรา
ทำไม
โอ้โห
ไอ้เชี่ยชวนตำรวจตั้งด่าน
ตั้งอะไรนะมวดยังยืนไม่ตรงทางเลยจะไปตั้งกับพี่เลยเหรอ
เชี่ย
อ่ะเดี๋ยว
ครับ
คุณบอลคุณบอลเลย
ครับ
ครับผม